มาแล้วครับ ข้าวมันไก่ที่เหนือกว่าข้าวมันไก่ดูความชุ่มฉ่ำของตัวไก่นะครับ ไม่ตบนะครับ หั่นกันชิ้นหนาๆ เต็มปากเต็มคำแล้วไก่ที่เนี่ยมีถึง 3 อย่างตามจานนี้ครับนะครับ ไก่ทอดไก่ต้มซีอิ๊วสูตรของทางร้าน CHENG GONG แล้วก็ไก่ต้มที่ราดด้วยน้ำมันงาและซีอิ๊วมาแล้วครับ เมนูบะหมี่เคาหยก เคาหยกนี่ หมู3ชั้น นุ่ม มาตามมาวันนี้ขอพาทุกท่านมารู้จักร้าน CHENG GONG หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับภาพร้านข้าวมันไก่แบบที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปเอาข้าววางเอาไก่วางห่อเสิร์ฟประมาณนั้นแต่ที่นี่เด็ดไปกว่านั้นครับลองมาตามมาชมดูว่าเขาราดอะไรลงบนข้าวอะไรทำให้มาตามมาแนะนำให้ทุกท่านมาชมมาชิม มาตามมาครับ เริ่มต้นจากสี่แยกวรจักรนะครับมาถึงตลาดวรจักรธนาคารกรุงเทพจะอยู่ทางซ้ายมือติดกันคือธนาคาร UOB ธนาคารออมสินและกสิกรไทยจุดสังเกตคือร้านข้าวมันไก่ CHENG GONG จะอยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทยเป็นบ้านสองห้องป้ายสวยงามไฟสว่างเห็นชัดเจน
ร้านข้าวมันไก่ CHENG GONG นะครับ เปิดมาปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วครับผม เมนูเด็ดของร้านเราก็จะมีข้าวมันไก่ต้มซีอิ๊วนะครับ ข้าวมันไก่ต้ม เคาหยก แล้วก็ซุปต่างๆครับผม สาขาแรกคือสาขาวรจักรนะครับ สาขาที่ 2 คือ สามย่านครับ ก็โดยรวมที่เราเปิดร้านมาเนี่ยคือเกิดจากเราอยากให้คนทั่วๆไปอะครับเหมือนอยากทานอาหารข้าวมันไก่แบบที่รสชาติดีราคาเข้าถึงได้นะครับผม ไก่อะครับของเราใช้เป็นไก่เนื้อเนาะเลี้ยงด้วยสมุนไพรครับผมจุดเด่นของไก่ของเราคือความนุ่มความฉ่ำของเนื้อไก่ครับผม ตัวไก่ของเราอ่ะพอต้มเสร็จปุ๊บก่อนเสิร์ฟเราจะราดด้วยน้ำมันงากับซีอิ๊วที่ปรุงรสเป็นสูตรของเราเองโดยเฉพาะครับผมต่อมาเราก็พัฒนาขึ้นมาเป็นไก่ต้มซีอิ๊วแบบฮ่องกงนะครับก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มขิงต้นหอมแล้วก็พริกผัดเสฉวนครับผมเมนูต่อมาก็คือข้าวหยกข้าวหยกเนี่ยจะเป็นอาหารที่ของคนจีนแคะที่ มีวิธีการทำที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเพื่อให้ได้มาซึ่งหมูที่แบบนุ่มแล้วก็หอมครับผมส่วนเมนูผักนะครับทางร้านก็จะมีอย่างแรกเป็นผักสองสหายนะครับเมนูต่อมาคือเป็นฮ่องเต้น้อยน้ำมันหอยครับผมส่วนทางร้านก็จะมีซุป3ซุปนะครับอย่างแรกคือเป็นซุปเห็ดหอมเยื่อไผ่ซี่โครงหมู อย่างที่2เป็นซีฮวงฉ่ายซี่โครงหมู อย่างที่3คือเป็นซุปดอกไม้จีนหมูสับครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับข้าวมันไก่เราเริ่มต้นที่ราคา 50 บาทครับผมส่วนไก่สับนี่เริ่มต้นที่ไซส์เล็กราคา 100 บาท ไซส์ใหญ่ 180 ครับผมบริการ เดลิเวอรี่ สามารถสั่งผ่านแอปทุกแอปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์แมน แก๊ป โรบินฮูด ช้อปปี้ ฟู้ดแพนด้า ครับผมพิมพ์เข้าไปพิมพ์ว่าข้าวมันไก่ CHENG GONG เว้นวรรควรจักรครับผมก็จะขึ้นมาเลยครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ไม่ไกลจากร้านมากลองโทรมาสั่งก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรามีบริการจัดส่งให้ครับผมโทร 093-5566-596 ครับส่วนเรื่องการจอดรถสามารถจอดได้ที่หน้าร้านหรือว่าฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าถ้าเกิดดีหน่อยอาจจะไปจอดตรงวัดพระพิเรนครับผมแล้วก็เดินมาครับผม
มาแล้วครับข้าวมันไก่ที่เหนือกว่าข้าวมันไก่ลองดูกันนะครับข้าวมันไก่ที่นี่นะครับข้าวเม็ดเรียงตัวสวยนุ่มและอยู่ตรงนี้เนี่ยหอมมาก และที่สำคัญคือไก่ที่เนี่ยราดน้ำมันงาดูความชุ่มฉ่ำของตัวไก่นะครับไม่ตบนะครับหั่นกันชิ้นหนาๆเต็มปากเต็มคำแล้วไก่ที่เนี่ยมีถึง3อย่างตามจานนี้ครับนะครับไก่ทอดไก่ต้มซีอิ๊วสูตรของทางร้าน CHENG GONG แล้วก็ไก่ต้มที่ราดด้วยน้ำมันงาและซีอิ๊วส่วนไก่ต้มซีอิ๊วก็จะมีซีอิ๊วอีกหนึ่งสูตรที่ไม่ซ้ำกับไก่ต้มมาราดเพิ่มให้แล้วเครื่องปรุงบนโต๊ะนะครับมีครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วก็มีทั้งพริกแล้วก็มีทั้งขิงส่วนน้ำจิ้มถ้วยนี้นะครับน้ำจิ้มถ้วยนี้เป็นน้ำจิ้มของไก่ต้มซีอิ๊วแล้วก็อันนี้คือน้ำจิ้มไก่สูตรที่ทางร้าน CHENG GONG สร้างเองทำเอง เราจะมาลองชิมกันแล้วนะครับเริ่มต้นจากไก่ครับชิมไก่เปล่าๆเลยว่าอร่อยชุ่มฉ่ำขนาดไหน ไก่หนานุ่มครับแล้วก็น้ำมันงากับซีอิ๊วที่ราดมาเนี่ยหอมมากน้ำมันงานี่หอมสุดๆเลย ขอชิมข้าวนะครับ เป็นอะไรที่ลงตัว กินคู่กัน น้ำซุปฟักร้อนหอมอร่อยกำลังดี ขออนุญาตราดน้ำจิ้มนะครับ อร่อยมาก ผมเชื่อครับว่าคนที่ชอบข้าวมันไก่ต้องมีชื่อร้าน CHENG GONG ติดอยู่ในดวงใจอย่างแน่นอน เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่อร่อย อร่อยมากๆ จะมาชิมไก่ต้มซีอิ๊วนะครับ นี่คือไก่ต้มซีอิ๊วครับ ชิมไก่ก่อนนะครับ นุ่มไม่เหนียวเลย นุ่มหอมซีอิ๊วแล้วให้ความรู้สึกที่อร่อยมากๆ ขอชิมอีกชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เราจะใส่น้ำจิ้มสูตรของทางร้าน อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรทางร้านโดยเฉพาะ กินคู่กันครับ หอมขึ้นพริกเนี่ยคล้ายๆพริกเผาแต่ไม่ใช่พริกเผาคือใส่อะไรไม่รู้อร่อยจริงๆแบบกิน2อย่างน้ำจิ้มคู่ไก่ต้มซีอิ๊วเนี่ยเป็นเมนูหนึ่งที่ขอแนะนำว่าอย่าพลาดมาแล้วต้องลองให้ได้ เมนูต่อมาครับ เป็นเมนูไก่ทอดขอชิมเปล่าๆไก่เปล่าๆก่อนนะครับ กรอบ นุ่ม หอมเป็นข้าวมันไก่ที่กินแล้วแบบมีความสุขอะสบายใจแนะนำใครมากินเนี่ยก็อร่อย น้ำจิ้มไก่ที่เนี่ยเด็ดไม่เหมือนใครนะมีครบรสเลยครับเผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มตามๆเล็กๆกินคู่กับไก่ทอดแล้วเนี่ยผมว่าวิเศษแล้วที่นี่มีเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับก็มีน้ำอัญชันมะนาวเก๊กฮวยแล้วก็กระเจี๊ยบเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ทางร้านปรุงเองต้มเอง อัญชันมะนาวเนี่ยหอมหอมมะนาวมาก อร่อยรสชาติดีครับมาแล้วครับเมนูบะหมี่เคาหยก เคาหยกนี่หมู3ชั้น นุ่ม เห็นผักที่ดองไหมครับอันนี้คือผักดองแบบปรุงรสมาอย่างดีแล้วเวลากินเนี่ยผมขอแนะนำอย่างนี้ครับว่าต้องคีบมาคู่กัน คีบมาพร้อมกันนะครับแล้วทานพร้อมๆกันแบบนี้ จะได้ความรู้สึกที่อร่อยควบคู่กัน ข้าวหยกเยี่ยมมากครับ เป็นบะหมี่ข้าวหยกต้องทานคู่กับบะหมี่และบะหมี่ที่เนี่ยใช้บะหมี่เส้นบางเล็กดูแล้วรู้สึกได้ทันทีครับว่านุ่มและเหนียว อร่อยมากครับ ทานคู่กันแล้วเนี่ยส่งเสริมเข้ากันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขอแนะนำไม่ควรพลาดอร่อยมากน้ำส้มนี่ครับทางร้านปรุงมาพิเศษมาเพื่อให้เราตัดเลี่ยน ใส่น้ำส้มไปปุ๊บ อร่อยกว่าเดิมคือปรุงก็อร่อยไม่ปรุงก็อร่อยมาแล้วครับเมนูผัก2อย่างของทางร้านครับเมนูนี้ชื่อว่าฮ่องเต้น้อยนะครับราดด้วยน้ำมันหอยแล้วก็อันนี้คือผักสองสหายนุ่มแค่ไหนมาชิมกันครับ ว้าวมากครับอร่อยกว่าตามร้านในห้างอีกเป็นรสชาติที่ดีคือร้านข้าวมันไก่ CHENG GONG ที่ผมมาเนี่ยบรรยากาศการตกแต่งร้านเนี่ยไม่เหมือนร้านข้าวมันไก่ทั่วไปคือเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยนึกว่าเดินเข้ามาในร้านอาหารของฮ่องกงหรือไต้หวัน คือบรรยากาศดีสลัดภาพความเป็นข้าวมันไก่แบบโบราณได้เลยแล้วรสชาติอาหารเนี่ย ว้าวทุกเมนูมาชิมผักสองสหายกันนะครับ ว่าจะสร้างความว้าวได้แค่ไหน ผักนุ่มก็หอมน้ำมันงาก็หอมน้ำซีอิ๊วที่ราดมาเจอความกรุบกรอบของหอมเจียวกันงาคั่วส่งเสริมให้หอมมากเลยครับอร่อยมากเรียกว่ามาร้านนี้อร่อยทุกเมนู แนะนำครับต้องไม่พลาด ขอฝากร้าน CHENG GONG เป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจ ใครที่ผ่านมาจอดรถเข้ามาทานอาหารได้อิ่มอร่อยและมีความสุข มาตามมาครับ มากินข้าวมันไก่ ก็ต้องมีซีอิ๊วดำใครที่เป็นคอซีอิ๊วดำร้านข้าวมันไก่เนี่ยต้องไม่พลาดเลย ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำที่ใส่ข้าวมันไก่ร้าน CHENG GONG ไก่นุ่มๆนุ่มด้วยตัวไก่หอมน้ำมันงาและซีอิ๊วที่ปรุงพิเศษ อะไรจะสวรรค์ขนาดนี้ ความสุขที่สุดได้ทานข้าวมันไก่ CHENG GONG อร่อยประทับใจ นี่คือเมนู1ใน3ของทางร้านครับเป็นเมนูแกงจืดอันนี้คือซุปเยื่อไผ่ซี่โครงหมูยังไม่ต้องชิมก็รู้แล้วว่าหอมแล้วก็น่าจะนุ่มเพราะดูจากตัวเห็ดหอมและตัวซี่โครงหมูนะครับเนี่ยผมจะเปิดทุกท่านดูจะเห็นแล้วว่ามีเครื่องยาจีนมีเกากี้มีหัวซัวแล้วก็รสชาติต้องกลมกล่อมอย่างแน่นอน หอมมากครับหอมเครื่องยาจีนแล้วรสชาติดีร้อนเอาใจใส่ต้มแบบร้อนๆกินกันหอมๆ ซุปอีกหนึ่งเมนูของทางร้านที่แนะนำผมขอโชว์ความพิถีพิถันนะครับทางร้านเลือกใช้จานสีขาวซึ่งจานที่เห็นเนี่ยเป็นกระเบื้องชามก็เป็นกระเบื้องนะครับ ซุปอันนี้ที่เห็นนะครับเขาเรียกชื่อว่าซีชวงไฉซีชวงไฉนี่ก็คือผักจีนนะครับผักแบบนี้ผมจะโชว์ลูกขนาดของลูกผักให้ทุกท่านชม เป็นผักแบบจีนดองนะครับแล้วก็มาหั่นฝานบางๆแล้วก็มาตุ๋นด้วยกระดูกหมูตุ๋นจนกระทั่งร้อนหอมแล้วก็นุ่มซีชวงไฉซีชวงนี่มาจากคำว่าเสฉวนที่คนไทยรู้จักนะครับก็คือผักเสฉวนนั่นแหละแต่ภาษาแต้จิ๋วก็เขาเรียกกันว่าซีชวงไฉ ใครมาก็ขอแนะนำครับเมนูนี้คืออีกหนึ่งซุปที่ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดใครที่บอกว่าข้าวมันไก่ที่ไหนอร่อยเด็ดอย่างไรขอแนะนำครับมาลองชิมข้าวมันไก่ CHENG GONG ก่อนแล้วทัศนคติในความชื่นชอบข้าวมันไก่ของท่านจะได้อีกหนึ่งมุมมองที่อร่อยแตกต่าง ขอโชว์ให้ดูครับห่อนี้ผมสั่งกลับบ้านมาดูกันนะครับว่าที่ร้านจัดอะไรให้บ้างเริ่มจากน้ำจิ้มครับเป็นระเบียบมากแล้วก็มีขิงกับพริกดูนะครับคือมันเป็นความว้าวอีกว้าวหนึ่งแล้วก็มีซีอิ๊วดำให้ครบเรียกว่าเราสั่งข้าวมันไก่กลับบ้านเนี่ยห่อนี่ก็มีความสวยงามสั่งของข้าวมันไก่ CHENG GONG กลับบ้านนี่ดูแล้วสะอาดถูกหลักมีอนามัยชอบมากเลยครับการบรรจุน้ำจิ้มแบบนี้ มันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ที่ท่านผู้ชมจะได้ทานอาหารอร่อยๆอยู่ที่บ้านแนะนำเลยครับร้านนี้
ทางร้านเราเปิดบริการทุกวันนะครับเวลา 6:30 ปิดประมาณ ทุ่มครึ่ง ครับผมอยากฝากร้านข้าวมันไก่ CHENG GONG ไว้ด้วยนะครับอาหารทุกอย่างที่เราทำออกมาเนี่ยเรา ใส่ใจ พิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบให้แบบเหมือนรสชาติอาหารออกมารับรองว่าถูกสุขอนามัยแล้วก็รสชาติไม่เป็นรองใครแน่นอนครับอยากให้มาลองชิมดูยังไง ทางร้านข้าวมันไก่ CHENG GONG ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับ